สวัสดีครับ ผมใหม่ณรงค์วิทย์นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง FPL WIT ในที่สุดนะครับก็ตัดสินใจได้สักทีนะครับสำหรับทีมของผม ก็คลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับก่อน deadline Game Week 36 Team Selection นะครับไปดูกันเลยว่าทีมของผม week นี้ Double Game Week ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฤดูกาลนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากคะแนนของคนในลีกเราก่อนนะครับลีก FPL WIT ตอนนี้ที่ 1 ก็ยังเป็นผมอยู่นะครับแต่ว่าที่ 2 นี่ตามมาติดๆแล้วนะครับคุณ Magic Hand นะครับได้ไปถึง 85 คะแนนใน week นี้นะครับคะแนนรวม 2,406 คะแนน ส่วนที่ 3 เป็นทีมคุณณัฐพลนะครับแซมมี่ TO United นะครับ 2,404 คะแนนคะแนนก็ใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม week นี้ทีมของคุณธนาวุฒิ Magic Hand นะครับก็ มีตัวแบบโหมีตัวแมนยูนะครับถึง 2 ตัวแล้วก็ทำทั้งคู่เลยนะครับมีทั้งเทเลสได้ไป 12 คะแนนแล้วก็โรนัลโดได้ไป 7 คะแนนนะครับที่ทีมอื่นไม่ค่อยมีนะครับโกอาจจะเลือกผิดไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเมนดี้ได้ 3 คะแนนแต่ว่าดูบับกานี่ได้ไปถึง 7 คะแนนส่วนโรเบอร์สันนะครับก็ได้ 6 คะแนนนะครับอลองโซ่ก็น่าเสียดายนะครับกับเมาส์นะครับที่ไม่ได้อะไรได้ไปคนละ 1คูตินโญ่ก็ยังมีนะครับที่เจอนอริชแต่ว่าก็ไม่ทำนะครับได้ไปแค่ 3 คะแนนเท่านั้น ส่วนกัปตันซอนนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับในนัดนี้เนื่องจากทีมไม่มีซาร่านะครับก็เลยกัปตันซอนได้สบายๆนะครับ38 คะแนนตัวเดียวนะครับเยอะกว่าทีมผมแทบจะทั้งทีมรวมกันนะครับผมซาก้าก็ยังทำอย่างต่อเนื่องนะครับรวมไปถึงคูลูเซฟกี้ที่ลงมาเป็นสำรองก็ยังทำได้ถึง 8 คะแนน2 แอสซิสต์นะครับส่วนโทนี่นะครับก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ คราวนี้ เราไปดู อันดับประจำเดือน เมษายนกันดีกว่านะครับก็สรุปได้แล้วนะครับที่ 1 เป็นคุณสปาร์กี้นะครับสปาร์กอนได้ไป 74 คะแนนใน game week นี้นะครับคะแนนรวมทั้งเดือน 401 คะแนนเลยทีเดียวนะครับแข่ง 5 นัดนี่ได้ 400 คะแนนเฉลี่ยนัดละ 80 แต้มเลยนะครับโหดมากๆนะครับทีมคุณสปาร์กี้ช่วงนี้ ก็ week นี้มีฟอสเตอร์เป็นผู้รักษาประตูได้ 2 คะแนนกองหลังก็ทำกันเกือบหมดนะครับทั้งแคนเซโล ลาป็อก แล้วก็มาติฟยกเว้นเจมส์นะครับก็ที่ได้ลงสนามมาแต่ก็เล่นได้น่ากลัวนะครับส่วน กองกลางนะครับก็เป็นกัปตันซอนนะครับได้ไป 38 คะแนนเหมือนทีมเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีซาร่ารองกัปตันนะครับก็ถือว่าเลือกได้ดีมากนะครับเหมาก็ยังไม่ทำกองหน้าก็มีวัตกินส์ที่ทำอีกนะครับถึงแม้ปุกกี้กับเดนิสจะไม่ทำแต่ก็ทีมดูพร้อมสำหรับ double game week มากๆเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับคุณสปาร์กี้นะครับอย่าลืม ติดต่อรับของรางวัลประจำเดือนด้วยนะครับติดต่อได้ทาง Facebook ของ thingsmart ได้เลยนะครับคุณสปาร์กี้ มาคราวนี้มาถึงทีม Game Week 36 ของผมกันบ้างนะครับ ก็ week ที่ผ่านมานะครับได้ไป 43 คะแนนอย่างที่เห็นนะครับคะแนนรวม 2,420 อันดับตกมาที่ 1,888 นะครับผมส่วน Game Week นี้นะครับก็เปลี่ยนไป 3 ตัวแล้วนะครับก็ เอา แฮร์รี่เคนนะครับออกไปนะครับรวมไปถึงคูตินโญ่กับแรมซี่นะครับออกไปตอนแรกแรมซี่ก็ว่าจะไม่เอาออกแต่ว่าพอมีข่าวว่าเจ็บแล้วน่าจะไม่ได้ลงค่อนข้างชัวร์เนี่ยก็เลยเปลี่ยนออกไปเลยนะครับ3ตัวนะครับเคนคูตินโญ่แรมซี่ตอนนี้ก็ได้มาเป็นเดอะบรอยนะครับแล้วก็ซาก้าแล้วก็เอ็นคิเทียนะครับได้อาร์เซนอลมา2ตัวนะครับเป็นตัวรุกแล้วก็ได้เควินเดอะบรอยมาด้วยนะครับ ก็ทีมของผมไล่ไปจากผู้รักษาประตูนะครับนัดนี้ก็เลือกใช้แรมสเดลนะครับ เป็นผู้รักษาประตูแทนที่ซานะครับเนื่องจากว่าแรมสเดลก็ fixture ง่ายกว่านะครับแล้วอาร์เซนอลก็ไม่ได้ clean sheet มาหลายนัดแล้วนัดนี้ก็น่าจะมีโอกาส clean sheet ได้บ้างนะครับในนัดที่เล่นในบ้านเจอกับลีดส์นะครับถึงแม้ว่านัดไปเยือนสเปอร์จะค่อนข้างยากก็ตามนะครับส่วนกองหลัง4คนนะครับก็ชุดเดิมนะครับมีเทรนต์กับโรเบิร์ตสันนะครับนัดแรกได้เล่นในบ้านเจอกับสเปอร์ก็อาจจะลุ้น clean sheet ยากหน่อยนะครับผมว่าเกมน่าจะเปิดแลกกันสนุกแต่ลิเวอร์พูลน่าจะสามารถเฉือนเอาชนะได้นะครับส่วนนัดไปเยือนวิลล่าก็มีโอกาสหวัง clean sheet อยู่มากขึ้นหน่อยแต่ว่าโรเบิร์ตสันนี่ก็มีโอกาสมีความเสี่ยงนะครับที่อาจจะโดน rotation สักนัดไหนนัดหนึ่งโดยเฉพาะนัดที่เจอวิลล่านะครับเนื่องจากว่ามีโปรแกรม FA ครับนัดชิงรออยู่นะครับหลังจากเจอวิลล่าแล้วก็ไม่ได้พักมานานนะครับแล้วดูแบบเล่นติดกันมาหลายนัดดูค่อนข้างเหนื่อยนะครับก็เลยคิดว่ามีความเสี่ยงอยู่พอสมควรแต่ก็คิดว่าไม่เป็นไรนะครับไม่จำเป็นต้องติดลบเพื่อเอาออกนะครับเนื่องจากว่ายังใช้ได้อยู่ยาวๆนะครับส่วนแคนเซโลนะครับนัดนี้ได้เล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิลกับวูฟนะครับแคนเซโลก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ช่วงหลังก็เล่นติดต่อกันมาหลายนัดแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเล่นในแชมเปี้ยนลีกไปเต็มๆนะครับ120 นาทีนะครับก็ แต่ก็คิดว่า เขาเป็นคนที่ Recovery ได้เร็วแล้วก็ด้วยสถานการณ์กองหลังแมนซิตี้ตอนนี้มีตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับไม่แน่ใจว่าวอลเกอร์เนี่ยจะหายเจ็บมาช่วยทันหรือเปล่านะครับถ้ายังไม่หายผมคิดว่าแคนเซโลก็น่าจะได้ลงอย่างต่อเนื่องนะครับเล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิลเนี่ยผมว่าน่าจะ clean sheet ค่อนข้างชัวร์นะครับแล้วก็เจอวูฟไปเยือนก็น่าจะเก็บ clean sheet ได้อีกนัดหนึ่งด้วยนะครับก็อย่างน้อยลุ้น clean sheet 2นัดแล้วก็ลุ้น attacking return ด้วยนะครับสำหรับแคนเซโลส่วนอลองโซนะครับฟอร์มล่าสุดก็ค่อนข้างดีนะครับเล่นเหมือนเป็นกองหน้าเลยนะครับเล่นเกมรุกมันมากนะครับเกมรับก็ดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับไม่น่าเชื่อว่าลองโซจะเล่นเกมรับเป็นนะครับก็ตอนนี้ก็ดูครบเครื่องมากนะครับขาดแต่ว่าไอ้โปรแกรมนัดเจอนัดแรกเนี่ยดีนะครับเล่นในบ้านเจอวูฟก็น่าจะเก็บ clean sheet ได้แล้วอาจจะมี attacking return ด้วยเพราะวูฟช่วงหลังก็เล่นดูเหมือนไม่เอาอะไรเลยนะครับส่วน นัดที่ 2 ที่ไปเยือนลีดส์ก็อาจจะมีโอกาสได้ลงไม่เต็มนะครับ เนื่องจากว่าเชลซีก็ต้องเก็บตัวไปเล่น FA ครับนัดชิงเจอกับลิเวอร์พูลเหมือนกับลิเวอร์พูลเมื่อกี้นะครับ ก็เลยคิดว่านัดเจอลีดส์เนี่ยมีโอกาสโดน rotation พอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ คิดว่าแค่นัดเจอวูฟนัดเดียวก็ลุ้นมันแล้วนะครับ ส่วนกองกลางตอนนี้ก็เป็นกลาง 5 นะครับ มีคนแรกเป็นซาก้าที่เพิ่งเอาเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนออกไปซาก้าก็ทำคะแนนอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่น่าเปลี่ยนออกนะครับ ผมก็เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างผิดพลาดพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่ารู้ทั้งรู้นะครับว่าซาก้าเนี่ยได้จุดโทษนะครับ เพิ่มเข้ามาแต่ก็ยังเปลี่ยนออกไปแทนที่เอาคูตินโญ่ออกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แก้ไขแล้วเอากลับมาแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ownership ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และด้วยแรมซี่เจ็บไปอีกก็เลยเป็น move ที่ผมคิดว่าน่าจะคุ้มสำหรับการลบ4นะครับสำหรับเอาซาก้าเข้ามา ก็นัดแรกได้เล่นในบ้านเจอกับลีดส์นะครับ ก็คิดว่าน่าจะยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับอาร์เซนอลเนื่องจากเกมรุกดูดีมากนะครับ ถึงแม้บางนัดจะยิงไม่ค่อยเข้า แต่ว่าเกมรุกก็มีสร้างสรรค์โอกาสได้ดีตลอดนะครับ นัดนี้เจอกับลีดส์ที่กองหลังก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าอาจจะได้กองหลังชุดตัวจริงกลับมาช่วยทีม แต่ก็เพิ่งลงมานัดแรกอาจจะยังไม่ค่อยปึกนะครับ ผมคิดว่าอาร์เซนอลมีโอกาสชนะลีดส์ได้สบาย ส่วนนัดที่ไปเยือนสเปอร์ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันมันนะครับ ไม่น่าจะอึดอัดเท่าไหร่ แล้วก็มีโอกาสยิงทั้งคู่นะครับ ก็เลยคิดว่าซาก้าเป็น choice ที่ดีมากๆในนัดนี้ ส่วนซาร่านะครับ ตอนนี้ก็เซตเป็นกัปตันอยู่นะครับ จริงๆเลือกยากมากนะครับ ระหว่างเดอบรอยที่เพิ่งเอาเข้ามากับซาร่าที่มีอยู่แล้ว เนื่องจากว่า 2 คนนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ นัดก่อนหน้านี้ได้พักมาเต็มๆนะครับ แล้วก็ได้มาเล่นซาร่าเนี่ยอาจจะได้ลงไปในช่วงท้ายๆเกม แต่ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากนะครับ เล่นอยู่แค่ 20 นาที ส่วนเดอบรอยได้พักมาเต็มในนัดก่อนหน้านะครับ แล้วก็ ทั้งคู่นะครับก็เล่นเกมแชมเปี้ยนลีกมาเหมือนกันนะครับเดอะบอยก็ได้โดนเปลี่ยนตัวออกไปตั้งแต่นาที 70 กว่านะครับก็เหมือนเปลี่ยนตัวมาพักนะครับก็ค่อนข้างโชคดีนะครับที่ได้พักมาแล้วผมคิดว่า ซาร่าก็ได้เล่นเกมก็ไม่ได้หนักมากนะครับก็สามารถเบียดเอาชนะไปได้นะครับก็เลยคิดว่าทั้งคู่เนี่ย น่าจะลงทั้งเกมเบิลเนี่ย2นัดน่าจะลงไหวอยู่นะครับโปรแกรมของซาร่าอาจจะดูยากกว่าก็จริงนะครับเจอสเปอร์ในบ้านนะครับแล้วก็ไปเยือนวิลล่าแต่ว่าถ้าดูกันจริงๆทั้งเกมรับสเปอร์กับวิลล่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นถึงแม้วิลล่าอาจจะดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับแต่คิดว่า น่าจะเจอหลาดเนี่ยน่าจะเจอทีมเก่าเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นอุดมากนะครับน่าจะเปิดแลกกันสนุกรวมถึงสเปอร์ด้วยนะครับที่คิดว่าน่าจะมาเปิดใส่กับ ลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับไม่น่าจะอุดอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าถ้าเทียบกับ2คนนี้ถึงแม้เดอะบรอยเนี่ย fixture จะดีกว่าหน่อยนะครับได้เล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิลแล้วก็ไปเยือนวูฟแต่ในด้านเกมรุกเนี่ยผมว่าซาร่ามีโอกาส ยิงได้เยอะกว่าเดอบรอยนะครับเดอบรอยจะเน้นการ assist ซะมากกว่านะครับแล้วก็ซาร่ามีโอกาส explosive มาก 2 นัดนี้อาจจะยิงถึง 3 ลูกก็เป็นได้นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะกัปตันซาร่าดีกว่าเดอบรอยนิดหน่อยนะครับถึงแม้เดอบรอยจะมีแต้มค่อนข้างชัวร์ก็ตามนะครับก็เลยเลือกกัปตันซาร่าในตอนนี้นะครับส่วนเมาส์นะครับผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่ดีใน game week นี้เลยนะครับได้เล่นในบ้านเจอกับวูฟเนี่ยก็คิดว่าเขาน่าจะยิงได้สักทีนะครับเนื่องจากนัดที่แล้วก็ยิงชนเสาไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็เล่นดีแต่ไม่มีแต้มนะครับก็คิดว่านัดนี้น่าจะปลดล็อกเมาส์ได้นะครับวูฟกับลีดนะครับ fixture ค่อนข้างดีเลยทีเดียวถึงแม้นัดเจอลีดอาจจะมีโอกาส rotation นิดๆหน่อยๆนะครับแต่คิดว่าเมาส์นี่น่าจะเป็นตัวที่ชัวร์ที่สุดในเชลซีในตอนนี้แล้วนะครับส่วนคูลูเซฟสกี้นะครับที่ยังเก็บไว้ถึงแม้ fixture จะยากมากก็ตามนะครับไปเยือนลิเวอร์พูลแล้วก็ต่อด้วยเล่นในบ้านเจออาร์เซนอลแต่เนื่องจากว่าเป็นตัวรุกนะครับผมว่าทั้ง2ทีมทั้งลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลน่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่แล้วก็มีโอกาสเสียประตูคูลูเซฟสกี้ก็มีโอกาสยิงและจ่ายได้ทั้งคู่นะครับก็เลยคิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็ฟอร์มดีมากๆด้วยนะครับนัดล่าสุดโดนไปเป็นตัวสำรองแต่ว่าลูคัสมูล่าที่ลงมาก็เล่นไม่ดีเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนคูลูเซฟสกี้มาปุ๊บก็เปลี่ยนเกมได้ทันทีนะครับแล้วก็ได้2 assist อย่างที่เห็นนะครับก็เลยคิดว่านัดนี้เนี่ย2นัดผมว่าเขาน่าจะเป็นตัวจริงสบายๆนะครับ ส่วนกองหน้าหน้าใหม่ของเรานะครับเอ็ดดี้เอ็นคิเทียนะครับก็เป็นกองหน้าราคาถูกที่ เหมือนจะเป็นตัวเลือกที่เพิ่มขึ้นมานะครับตอนแรกผมดูไว้น่าจะเป็นต้องเอาปุกกี้หรือ เดนิสเข้ามานะครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยชอบทั้งคู่เนื่องจากปุกกี้เนี่ยงบไม่พอด้วยนะครับปุกกี้มันขึ้นไป 6.1 ก็เลยไม่พอแล้วก็เนื่องจากนอริชตกชั้นไปแล้วด้วยผมเลยคิดว่าปุกกี้อาจจะไม่ใช่ choice ที่ดีแล้วนะครับเนื่องจากไม่มีอะไรต้องลุ้นนะครับส่วน เดนิสนะครับผมก็คิดว่าเกมรุกวัตฟอร์ดเนี่ยไม่ดีพอนะครับสำหรับราคาที่เพิ่มเข้ามาก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรก็ได้ส่วนเอ็นคีเทียนะครับดูดีดูวูบวาบเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีโอกาสโดน rotation กับลากาเซตอยู่พอสมควรนะครับแต่ผมคิดว่าคุ้มที่จะเสี่ยงนะครับแม้อาจจะได้เล่นเจอลีดนัดเดียวในบ้านก็ตามนะครับมีลุ้นยิงประตูมากกว่านะครับส่วนนัดเจอสเปอร์ถ้าได้ลงก็เป็นโบนัสไปนะครับตัวสำรองนะครับโจเซซาก็คิดว่าไม่น่าได้ใช้นะครับเนื่องจากแรมเซลยังไงก็ได้ลงอยู่แล้วนะครับส่วนอามาตี้นะครับก็คิดว่าไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับเพราะตัวจริงเล่น2นัดได้เบิ้ลครบ11ตัวนะครับถึงแม้จะไม่ได้ลงนัดหนึ่งแต่อีกนัดหนึ่งก็ค่อนข้างได้ลงค่อนข้างชัวร์นะครับก็เลยคิดว่าสำรองเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ใช้เอาอามาตี้ไว้อันดับ1ไว้ก่อนนะครับเจอเอเวอร์ตันกับนอริชส่วนโบย่าอันดับ2กินวูดอันดับ3นะครับ โอเคทีมผมสำหรับ week นี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนอนาคตนะครับก็ game week 37เนี่ยคาดว่าจะใช้ free hit นะครับเนื่องจากว่ามีทีมเบิ้ลเนี่ยเป็นทีมอย่างเอเวอร์ตัน คริสตัลพาเลสแอสตันวิลล่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นทีมที่ไม่เลสเตอร์ด้วยนะครับก็เป็นทีมที่ไม่ได้อยากถือไว้ในทีมสำหรับ game week 38 เท่าไหร่นะครับอาจจะเอามาใช้แค่ week เดียวนะครับก็เลยคิดว่าจะใช้ free hit ทีมตอนนี้ปกติก็ไม่ได้จะมีตัวเบิ้ลมีแค่อามาตี้เบิ้ลตัวเดียวนะครับแล้วก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ลงชัวร์ด้วย fixture ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยนะครับก็เลยคิดว่าอาจจะใช้ free hit เอาตัวเบิ้ลเข้ามาแซมๆนะครับแต่ตัวที่ยังอยู่อาจจะเป็นพวกพรีเมียมนะครับซาร่าเดอะบรอยอาจจะเปลี่ยนเป็นซอนอะไรประมาณนี้นะครับที่เป็นตัวพรีเมียมที่จะเก็บไว้แล้วก็กองหลังอย่างอเล็กซานเดอร์อาร์โนอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวที่เหลือก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวเบิ้ลนะครับเพื่อเอามาเพิ่มคะแนนนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตาม game week หน้าอีกทีนะครับว่าทีมผมจะเป็นยังไงค่อนข้างชัวร์ว่าจะใช้ free hit game week 37นะครับ ส่วน game week 38 ตอนนี้ก็จะเหมือน game week 36 ในตอนนี้นะครับแต่ว่าคิดว่าอาจจะเปลี่ยนเดอะบอยไปเป็นซอนนะครับเพื่อมากัปตันเจอนอริสไปเยือนในนัดสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวดูผลของพรีเมียร์ลีกอีกทีว่าทีมไหนมีลุ้นทีมไหนตกชั้นแล้วหรือว่ามีอะไรให้ต้องเล่นกันมากน้อยแค่ไหนนะครับในนัดสุดท้ายก็ค่อยว่ากันนะครับก็ทีมผมตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ week นี้นะครับน่าจะกัปตันซาร่านะครับเอาเดอะบรอยเข้ามาเพิ่มคะแนน differential อีกนิดหน่อยนะครับก็เพื่อนๆทีมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ week นี้มีเบิ้ลครบ 11 ตัวเหมือนกันไหมนะครับแล้วก็กัปตันใครนะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะครับถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยผมจะรีบมาตอบให้นะครับเพื่อนๆก็ week นี้ขอให้โชคดีดูบอลให้สนุกได้คะแนนเยอะๆกันเหมือนเดิมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ